เรื่องใหญ่ประการหนึ่งก็คือว่า ชาวบ้านแถวนี้ เขาไม่สนใจหรอกว่าเป็นพื้นที่ของใคร เขาจะตัดต้นไม้ ตามที่เขาอยากได้ วันนี้ก็เลย คิดวิธีว่าทำอย่างไรจะไม่ให้เขาตัดก็ ทำให้เขารู้ว่าเนี่ยเรามาถาง ทำความสะอาดนะ ถ่ายย้อนแสง ถอยมาหน่อยมันถ่ายย้อนแสง แล้วก็จะเก็บฟืนนะไว้บนต้นไม้แบบเนี้ย แต่วันนี้หมดแรงแล้วต้องกลับบ้านก่อน แล้วก็ คงต้อง หวงเฉพาะต้นเปลือยนี่ละมั้งอย่างอื่นคงไม่ได้ เอา สิ่งของแขวนไว้และอุปกรณ์ ให้เขารู้ว่า เราหวงแต่ไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือเปล่า ก็ต้นอื่นก็ตัดไปเถอะต้นไม้ใหญ่อยากเก็บไว้ นี่อีกต้นหนึ่งครับต้นเปลือยวันนี้จะสละเสื้อหนึ่งตัวนะครับแขวนไว้ตรงนี้เลย ให้เขารู้ว่า เราจองแล้วนะอย่ามาตัดอะไรเงี้ย ไม่รู้เขาจะอ่านเครื่องหมายถูกหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่เขาจะอ่านเครื่องหมายได้หรือเปล่า แถมทิ้งขวดน้ำและ มะม่วงไว้อีก หนึ่ง ผล นะครับ เผื่อเขาไม่เห็นสิ่งของเหล่านี้อาจจะ ยกเว้นมันสักครั้งหนึ่ง <laughs> ไปละ คงประมาณนี้แหละกี่ต้น2 4 5ต้นนะครับ มันเป็นต้นไม้ที่ถือว่าใหญ่พอสมควรก็เลยไม่อยากให้โดนตัด ส่วนต้นอื่นๆก็โอเคไม่อยากไปขวางเขา ใครอยากตัดก็ตัดไป เดี๋ยวเราก็หา พืชเศรษฐกิจมาปลูก มันก็จะไม่โดนตัดเพราะว่าเราปลูกอันนี้มัน เป็นป่าธรรมชาติเขาจะตัดเขาก็ตัดได้เป็นวัฒนธรรม นะครับ